หมุนดูก่อนนะ อู้ลื่นนะ ลื่นนะ แต่ไม่ค่อยเงียบเท่าไหร่ คันอ่อนสำหรับตกปลาเล็กกับตกกุ้งนะ คันละหนึ่งร้อยบาทเนี่ยฮะ อู้ หู เงียบมาก สวัสดีครับโกเจ๋ง channel ครับกินเที่ยวทัวร์ทำครัวครับโกเจ๋งครับวันนี้ ตื่นเต้นมากวันนี้ ไปพามาดูอะไรทุกอย่าง มาตามผมมาเลยนี่นี่นี่ เพิ่งสั่งของมา ตื่นเต้น ตื่นเต้นเพราะอะไรรู้ไหม มี เอฟ ซี ถามผมมาว่าเวลาไปตกกุ้ง ใช้เบ็ดอะไร ใช้รอกราคาเท่าไหร่ เนี่ยวันนี้ผมจะมาบอก นี่ฮะเนี่ยถ้าดูราคานะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะ หนึ่งร้อยยี่ร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับ นะ รอก ร้อยยี่สิบแปดบาทถูกไหม ราคาถูกนะรอกยี่ร้อยยี่สิบแปดบาท รวมค่าส่งแล้วนะร้อยยี่สิบแปดบาทค่าส่งสามสิบแปดบาท ก็เท่ากับว่าเหลือ เก้าสิบเนาะ เก้าสิบนี่คืออะไรไหมรอกสองตัวนะครับ ก็โอ้โห อันนี้ ขนส่งแย่มากเลยนะครับเนี่ย ไม่บอกนะบริษัทอะไร นะมาดู นี่ฮะ รอกสองตัวเก้าสิบบาท ก็เท่ากับว่าตัวละสี่สิบห้าบาทนะ ผมสั่งซื้อมาโอ้ยดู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 ทุกคนดู โอ้โห สี่สิบห้าบาทแต่ดู สายเอ็นเต็ม spool เลยครับ อันนี้เป็นรอก spinning นะ ในกล่องเนี่ยเขาเขียนว่า เอช อาร์ เอ่อ เอช ที สองร้อย ก็เป็นเบอร์สองร้อยนะ อันนี้น่าจะเป็นรอก พลาสติกนะครับเนี่ยตัวสี่สิบห้าบาท นะตัวเนี้ย เดี๋ยวผมลอง หมุนดูก่อนนะ อู้ลื่นนะ ลื่นนะ แต่ไม่ค่อยเงียบเท่าไหร่ อ่าเนี่ยฮะ มาดูตัวที่สองสภาพนะ ขนส่งไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่า รอกใช้งานได้ปกตินะ อันนี้เหมือนกันนี่ สายเต็ม spool เลยเห็นไหม โอ้สี่สิบห้าบาท สี่สิบห้าบาทแถมสายด้วย สุดยอดนะ อ่า ได้ยินเสียงไหม นะเงียบระดับหนึ่งนะครับ นะฟังเสียงเบรก อ่า สี่สิบห้าบาทครับน่าตัวนี้ เนี่ยรอก ผมใช้รอกราคาถูกๆของ บอกได้สั่งที่ไหน Lazada นี่แหละอ่านี่ก็ เป็นอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าตัวเนี้ย เป็น รอกเบอร์รู้สึกจะ เป็นรอก spinning นะครับ อืม แต่ผม เขาไม่บอกเบอร์นะ เดี๋ยวดูที่ตัวดีกว่า อันนี้ผมสั่งไปเป็นเบอร์สองพันนะ เป็นยี่ห้อเบลลิงนะ เบลลิงของไทยนะครับของไทยอ่านี่ฮะนี่ฮะ เบอร์สองพันจริงๆครับเนี่ย เออตัวนี้ตกปลาน้ำจืดและปลาทะเลได้เลยนะตกได้ทั้งปลาทั้งกุ้ง คือ ตัวเนี้ย ผมสั่งมาในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทครับ แล้วเป็นโลหะด้วยเนี่ย ฟังเสียงเนี่ย อ่า นี่ฮะตัวสี่สิบห้าบาท เดี๋ยวเราลอง ลองหมุน โอ้ โห โอ้ยเงียบมาก ว้าว เงียบมาก เงียบไหมตากล้อง เงียบกว่าตัวเมื่อกี้ไหม โอ้โห ดู ฟังเสียง เงียบมากเดี๋ยวฟังเรามาฟังเสียงเบรกกันเอาผมขอเจาะไปใกล้ไมค์แล้วกันนะ โอ้โหนิ่มมาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับตัวนี้เป็นเบอร์สองพันนะ ดู เออเดี๋ยวลองดูถ้าใช้ดีเดี๋ยวผมสั่งสั่งอีกตัวสองตัว อันนี้ผมบอกได้เลยสามตัวที่ผมสั่งมาจาก Lazada นะ ราคาถูกๆครับเนี่ยมาดูใกล้ๆเลยเนี่ยสามตัวเนี่ยสามตัวนี้เลยนะครับนี่ไม่ได้ไปโปรโมชั่นให้กับ ทางสินค้าและผมสั่งมาใช้เองเพราะว่ามี เอฟ ซี มาถามผมก็เลยอยาก จะบอกเลยว่า รอกที่ผมใช้ตกกุ้งเนี่ยที่ว่าได้ที่ทุกคนเห็นเนี่ย สามตัวนี้ สามตัวนี้นะสองร้อยกว่าบาท แล้วก็คันเบ็ดใช่ไหม นี่เลย อ่าผมให้ดู ราคานะเนี่ย ดูราคาเห็นไหม อ่าเห็นไหม เห็นไหมราคาเท่าไหร่
ไม่เห็นนะ
เห็นไหม เนี่ยตรงนี้เห็นไหม เห็นนะ
อืม
ร้อยเดียวครับ อันนี้เป็นคันอ่อนนะ เป็นคันอ่อน คันอ่อนสำหรับตกปลาเล็กกับตกกุ้งนะ คันละหนึ่งร้อยบาทเนี่ยฮะเห็นไหม คันละหนึ่งร้อยบาทอันนี้เป็น หนึ่ง เมตรยี่สิบเซนนะ แล้วก็ผมสั่งมาอีกสองตัว อ่าสองตัวนี้จะเป็นสั้นกว่าแล้วก็น่าจะเป็นคุณภาพเหล็กน่าไม่รู้จะดีกว่าไหมนะเพราะมันก็คันละร้อยยี่สิบบาทนะเนี่ย เนี่ยคันตกกุ้งต้องเป็นลักษณะนี้นะ นี่เลย ให้บอกเลยคันตกกุ้งเป็นลักษณะนี้ อันนี้ร้อยยี่สิบนะครับ อันนี้คันใหม่ๆเลยถอดด้ามทุกอย่างใหม่หมด สิ่งที่ เอฟ ซี ถามมาเป็นประโยชน์กับผมมาก แล้วก็สาย สายเนี่ยผมก็ใช้สายยี่ห้อธรรมดาเลยไม่ได้ใช้ยี่ห้ออื่นเลย สายที่มีขายทั่วไปนะดูเองแล้วกัน ม้วนหนึ่งร้อยเมตรก็สี่สิบห้าบาท ไปหาซื้อดูนะครับแล้วเรามาพิสูจน์กันว่า คุณภาพของเบ็ดและรอกชุดนี้เนี่ยชุดนี้เลย เนี่ยแต่กล้องดูใกล้ๆเลย มาดูว่าเราจะตกกุ้งได้ไหม เออเห็นไหม นี่เลยครับไปหาซื้อได้เลยนะครับ ใน Lazada มีขายเนี่ย ก็ เดี๋ยวเป็นว่า ถ้ามีโอกาสนะพรุ่งนี้นะแดดร่มลมตกเดี๋ยวเราลองไปตกกุ้งกับ ชุดนี้กันเดี๋ยวผมต้องทำเบ็ดให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีว่าผมทำเบ็ดแบบไหน โอเคครับเจอกันพรุ่งนี้ ดูดูดู นี่ดูท่อนแขน แทงเข้าไปเลย แล้วอีกแล้วคันถูกคันถูก โอ้เอโตเอโต
โอ้ตัวใหญ่
คันถูกครับคันถูก
โอ้ตัวใหญ่มาก
โอ้